นี่ครับเช้านี้มาคาเฟ่ที่ ชื่อว่าณิธานนี่ฮะที่
อยู่พัทยา
พัทยา เลยพัทยามาหน่อยเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยจอมเทียนไหมเลยจอมเทียนมาอีกนิดนึง
เออจอมเทียนจอมเทียนประมาณนี้
เออชื่อกาแฟของเขาแต่ละชื่อนะครับ Giant Secret เออชื่อกาแฟเป็นแบบตัวละคร
ร้านนี้ครับเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของณิธานเลยครับ กาแฟดี อาหารดี บรรยากาศดีมาก คอกาแฟนี่ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะเขามีให้ test ให้ชิมเนี่ยหลายแบบเยอะมากๆเลย
เป็นคาเฟ่ที่
อืมใช่
enjoy ว่าเขาจัดพื้นที่ได้แบบมันกว้างแล้วก็มีทั้ง กาแฟเป็นกาแฟ roaster ด้วยแล้วก็มี เบียร์ด้วยก็คืออาหารก็มี ขนมก็มี
ตั้งชื่อแปลกดี แสดงว่าข้างในต้องแบบแฟนตาซีอ่ะ เป็นไปได้ไหม
ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสเขาน่าจะแต่งธีมคริสต์มาส
อืม นี่ร้าน อุ้ยขายกาแฟเขาเป็น roaster ด้วยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่เป็น roaster ด้วย
เออ อ๋อ แบบนักเล่านิทาน
เอ็นจอยเห็นว่าตอนช่วงฮาโลวีนเขาก็แต่งเป็นฮาโลวีน
เออเออใช่แต่งเป็นแบบ
บ้านไหน
นิทานเรื่องต่างๆโอ้นี่นี่นี่ให้ดูชื่อกาแฟของเขาแต่ละชื่อนะครับ Giant Secret เนี่ย เออชื่อกาแฟเป็นแบบตัวละครเลย Twilight Angel อันนี้
นี่เชอรี่
Very อืม Medium to dark medium roast หุยเราสามารถซื้อเป็นช็อตเล็กๆได้ด้วยนะสี่สิบบาท Enjoy Enjoy ซื้อเป็นซองเล็กๆก็ได้ เฮ้ยมีแบบซองเล็กๆ
โอ้ใช่จะได้จะได้ลองได้
จะได้ลองหลากหลาย
อ๋อดีนะสามอันร้อย
อืม เออครับ
อันละสี่สิบ อันนี้แบบบดแล้ว
อืม ใช่เลยมีมีแบบ drip ด้วยนะครับแบบ drip เอาไว้ drip มันซองแบบ drip
อ๋อแล้วก็มีกาแฟด้วย
อืม
อันนี้เป็นโซนกาแฟต่างประเทศ
เออ
เป็นอะไร
อ๋อโหข้างในเหมือนแบบเทพนิยายโอ้โหเท่อะดูดิ
เท่นะ
ไหนครับไปดูโซนด้านในกันดีกว่า ว้าว เขามีชาขายด้วย อืม อืม ว้าว เฮ้ยมีเครื่องครัวอยู่ข้างในด้วย
ที่น่าจะเป็น roaster
อืม โอ้ตรงนี้มีเค้กหลายแบบเลย
ที่นี่กิน
อืม โอ้ยนู่นๆตรงนั้นมีเครื่องครัวด้วยอ่ะ พาไปดูเครื่องครัวหน่อยเร็ว ทุกคนเดี๋ยวพาไปนะครับผม
ที่นอน
อืม อ๋อ
ถ้ามาถูกเวลาพอดีก็จะได้เห็นเขาคั่วกาแฟกันแบบสดๆเลยนะครับ
โอ้โห ข้างในใหญ่มากอ่ะ มีโซนแบบกินข้าวด้วยด้วยนะครับ มีอาหารนะ
เมื่อกี้สั่งอาหารไปแล้วสั่งกาแฟพี่บอยด้วย สั่งเป็นแบบกาแฟแบบไซฟอนอืมแล้วก็ roaster เขาก็คั่วอยู่ด้านในด้วยก็คือให้เราเห็นเลย แล้วก็ถ้าใครแบบเป็นสายดื่มเนี้ยพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี้ยเราก็ซื้อเหมือนเป็นการ์ดอะแล้วก็ ใช้เติมคือชิมกดเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น อืม แล้วก็ refund คืนได้ อืม ดีเนาะมีครบทุกอย่างเลย
Watch me fall down the rabbit hole, spend hours counting all the potential hypotheticals, building walls just to knock 'em down, leave me on the ground in the fallout. I keep on leaving me alive. What's in my head? Yeah, they're dead set. I'm running parallel. Why do I do it? Why do I do it? Always kicking myself, kicking myself. Yeah, I'm kicking
เมนูเช้าเขาอร่อยนะ
myself, kicking
ร้านไว้นี่เลย
อร่อยสดชื่นเลยนะ
ไม่แต่อะไรเผ็ดป่ะไม่เผ็ด เออเพราะว่ามัน
อันนี้เป็นกาแฟ cold brew แล้วก็บวกกับ น้ำแอปเปิลแล้วก็มีชีส อร่อยสดชื่น
Ah, God, I don't even wanna be her. Ah, gotta start clearing up the picture instead of spending my evenings reaching for the ceiling and weekends grieving, writing stories with sad endings, picking myself apart all over again. I keep on leaving me alive. What's in my head? Yeah, they're dead set. I'm running parallel. Why do I do it? Why do I do it? Always kicking myself, kicking myself. Yeah, I'm kicking myself, kicking myself. Always kicking myself, kicking myself.
อ๋อเมื่อกี้ที่ไปถ่ายไซฟอนมาใช่ไหม
ใช่แล้วไปขายไซฟอนมาเมื่อกี้ บาริสต้าสาวสวย
บาริสต้าสาวสวย ตาลเออตาลจัดการ
ชงอย่างพิถีพิถัน สุดๆให้การมาด้วยว่าข้อมูลกาแฟว่ากาแฟอะไร
ข้าวผัดน้ำมันเนื้อ
อร่อย
เอาจานมาเอาจานมา
medium roast
นี่นี่อันนี้ดิอันนี้นี่พี่บอยยังไม่ได้กินพี่บอยกินไม่ได้
บราซิลอินโดนีเซียกัวเตมาลา
ยังไม่ได้กินยกไปทางจานได้เลย ยังไม่ได้
หนังมันเหนียว
เหนียวเลยเหรอ
ดีมาก
มันมันบางจุดบางจุด
เฮ้ย สุดยอดมากกาแฟ
ก าแฟดี น่าเสียดายนะ
blend ได้ดีน่าแต่ได้
นู่นนู่นความเสียดายอยู่นู่น แบบอาการก็บอกว่าจะดี นู่น
เป็นไง มันกาแฟ พูดถึง แค่ เอ็กซ์ แอล เสื้อที่จะเป็น oversize เป็น oversize กลิ่นผลไม้เปรี้ยว
อ๋อ
เป๊ะ
โอ้มีกาแฟให้ดมหลาย
ใช่ taste note เป๊ะเลย
ให้ดมเก่งเลย
เม็ดกาแฟเป็น decaf เป็นคาเฟอีนต่ำแต่ว่าเอนจอยเคยซื้อแต่แบบสำเร็จรูป แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีเม็ดแบบที่เป็น
โอ้เป็น decaf แบบอ๋อ
decaf ด้วย อืม
นี่ไงเขียน non caffeine
เอ่อมีคาเฟอีนน้อย
กาแฟแบบสกัดเอาคาเฟอีนออกไปแล้ว
ใช่ มีน้อย มีน้อย
น้อย
มี decaf อยู่ตัวเดียวเป็นโคลัมเบียด้วย
โอ้ อืม เออแต่เป็นเมล็ดแบบนี้แล้ว non caffeine อ๋อคาเฟอีนต่ำ
ชอบกับชอบกาแฟไทย
อืม
หรือไม่ก็ไม่งั้นก็เป็นกาแฟ บานามา
ให้ชิมแบบ test ด้วยครับ ดีจัง
เป็น signature house blend อ๋อพี่บอยก่อนนี่จะสั่งอันนี้ให้พี่
เออ อ๋อ
Sorcery Made เป็นพวกกลาง เขาบอกว่าที่คนชอบสั่งอ่ะ เป็น signature ของตัวนี้เป็น Sorcery Magic แล้วก็ Giant Secret อันนี้จะเป็น taste note แบบว่า Nutty Chocolate นี่อีกอัน อันนี้ก็เป็น signature เหมือนกัน อืม
อืม
ดีนะ อันนี้กาแฟเชียงราย โอ้ เออสั่งถูกด้วยอ่ะ อันที่ Enjoy สั่งให้พี่อ่ะ
อืม
Sorcery Magic ใช่ไหม มันเป็นกาแฟอินโดนีเซีย แล้วก็ blend กับกัวเตมาลา แล้วก็บราซิล แต่ว่าตัวนี้ Diane Street เนี่ยเป็น กาแฟเชียงราย แต่ว่าอร่อยนะ
แล้วก็สำหรับแผนที่ครับ ณิธาน คอฟฟี่เทล พัทยาเนี่ยหาไม่ยากครับ เพราะว่าอยู่อยู่ติดกับริมถนนใหญ่นะครับ ถนนหลวงหมายเลขสามเนี่ยอยู่บริเวณนาจอมเทียนพัทยานี่เองนะครับ ห่างจากโรงแรมแอมบาสเดอร์พัทยาเนี่ยประมาณสักสองกิโลได้ครับ
ใส่กล่องมาเหมือนเป็นหนังสือเลยอ่ะ น่าน่าเก็บเลยนะ เหมือนเชลฟ์หนังสือนิทาน
ก็เป็นร้านกาแฟที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ เป็น roaster คั่วกาแฟเองนะครับ อาหารก็อร่อยนะครับ แล้วก็ยังเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มด้วย แล้วก็มีกาแฟอีกหลายอย่างให้เราได้ลอง test ได้ลองชิมด้วยนะครับ ดีมากเลย